ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปรับลงทั้งหมด สอง จังหวัดด้วยกัน ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย ให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสามหกสี่ โคราช หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า สุรินทร์ เก้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ศรีสะเกษ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี หกสี่ พิษณุโลก เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี หกสี่หกห้า นครสวรรค์ เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน พิจิตร เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพัน บาทต่อตัน สุพรรณบุรีราคาปรับลงมาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน อยุธยา เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี หกสี่หกห้า สุพรรณบุรี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ชัยนาท เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน อ่างทอง เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสามหกสี่ ขอนแก่นราคาปรับลงมาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า อุดรธานี แปดพัน บาทต่อตันนะคะ สกลนคร เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูข้าวสารกันบ้าง ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองเก่า สองพันสามร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวเก่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวใหม่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัมจ้า โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย